เอาละพบกับผมอีกแล้วครับกับไวออฟเรนเจอร์นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำฟาร์มข้าวครับ เริ่มกันเลย ผมจะเอาสั้นๆนะฮะ เล็กๆ เราก็ขุดลงตรงนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้ว ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ลืมใส่ redstone ใส่ redstone ก่อนฮะ ทำตามผมนะฮะ จุ๊บ เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่น้ำ ปิดไว้ก่อน เฮ้ย อะไรเสียว เดี๋ยว ตรวจดูก่อนนะโอ้ลืมใส่ตรงนี้ ก็ขุดลงข้างล่างนะฮะ วางน้ำ วางน้ำฮะ อันนี้ก็ ตรงนี้กาเอาฮะ นะฮะ ดูเลยฮะ วางกล่องฮะ ทำการย่อนะ ย่อ เนี่ย ก็ได้มาแล้ว เอาจะปรับเช้าก่อน ผมจะปรับเช้าก่อนนะฮะ อ้าว ผิด ฮะ เสร็จแล้ว อันนี้เอาบันได อ้าว อ้าว จุ๊บ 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 จุ๊บนะฮะ นะฮะ ก็เสร็จ เป็นอันเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วผมก็จะปลูกข้าวก่อนเลยนะ เดี๋ยว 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 ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ อุ๊บ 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 เดี๋ยวขอแก้นิดหนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเครื่องไว้ให้ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะฮะ ก็จะปลูกข้าว ด้วยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ว่ามัน ได้ผลไหม จุบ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  เออ ทดสอบกันเลยฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นพุ่งมาอย่างนี้ แล้วก็ เปิดดู ผลของมันฮะ นะฮะ มันจะเพิ่มฮะ มันก็จะมีอย่างนี้ฮะ ฮะ ก็มีอย่างนี้นะ สวัสดีสวัสดีครับ